มิจฉาชีพนะคะ พี่น้อง
มาค่ะนั่งตามอายุค่ะ
เอาล่ะสุดนั่งตาม
ไป
นั่งตามอายุค่ะ
อายุ
ไปไหนก็ง่วงไปพี่
เป็นไดบอกกับพี่น้องฟังแน่ทำงานเมื่อยบอ
นะ
ไปใส่มานั่งเร็วๆ เอาบอกกับซี่บริมานั่ง
อ่ะ เจ้าแค่ยำแต่แค่หมูอ่ะน่ะ
เอาบอกกันแม่ครัวอาวุโส
เนอะ
เอาบอโสนางก่อนเจ้าบอโสน่ะ
กะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะอ่ะ
ะ
ะสวัสดีค่ะแอดมินเพนค่ะ
ทีละคนบอเนี่ย
สวัสดีค่ะแอดมินติ๊กนะคะแอดมิ
อ๋อแอมมินตี
ทำงานกับผู้ใหญ่บ้านเหรอคะทำงานกับ
นติ๊กสวยค่ะ
ทำงานมากี่ปีแล้วคะ
ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เงินเดือนไม่
อันนี้ก่อน
อันนี้เงินเดือนไม่จ่ายเลย
เงินเดือนยังไม่ได้
เงินเดือนไม่ได้จ่ายค่ะ
เงินเดือนยังไม่ได้เลยว่าอบรมนักออกแล้วเงินเดือนไม่ได้เพราะบอสเพิ่งมาถึงบ้านไง เอาพูดทีละคนว่า
อ่ะอ่า
ทำงานกันกี่เดือนกี่ปีแล้วมาเริ่มต้นยังไงเอาพูดคนแรก
กะ
เอามา
เลยพี่บ่าวก่อน
คุณดาวก่อนอ่ะกี่ปีแล้ว
เอาไทยหรือลาว
เอาเล่า
เจ้าโต๊ะไทยเจ้าเอาเหล้า
กะพี่น้อง อันดับแรกกะ
อย่าบอกยากต้องรู้สิได้บอก
<laughs> อันดับแรกกะ
มาจากปี
บอกนะ
มาเฮ็ดงานกับผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะกะ
ค่ะ
ถ้ารวมระยะเวลาก็ประมาณ
ยืดยืด
4 ถึง 5 ปีแล้วล่ะ
ค่ะ
4 ถึง 5 ปีแต่เฮ็ดงานมานี่นะ
อืม
แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ยบอกได้เลยว่างานซุงานหนัก หนักซุงานบ่มีงานไหนที่บ่หนักครับพี่น้อง
อืม
แล้วก็ สิ่งที่มันมีความสุขกับการเฮ็ดงานหนักเพราะว่าเราอยู่กับ บอส ที่ดี
ค่ะ
งานหนักหม้องหั้นน่ะมันก็เลยกลายเป็นว่า กลายเป็นบ่หนักไปเลยน่ะนะเพราะว่าพอพูดถึงเนี่ย360มื้อบ่มีมื้อหยุดอีหลีเพราะว่ามันก็บ่รู้ว่าสิหยุดไปไสแล้วก็งานเนี่ยมันก็มีมื้อน้อยมื้อหลายปะปนกันไป เพิ่น
มือบ่มีกับบ่มี
เพิ่นก็บอก
มือเมากับ
มื้
มือเมาเด้
อเมาก็เมา
เมาเมา
เอ้ากินก็สุดเฮ็ดงานก็ต้องสุด
มือเมากับอันกลืนทางจากของโลกเรากับ
ก็คือว่าแหละเอาบอสเพิ่นพาสุดเนาะเฮ็ดงานก็ต้องสุดเนาะเฮ็ดกินก็ต้องกินให้มันสนุก
อ่า อืม
ให้มันสุดเพราะว่า ตัวอย่างดีๆก็มีพี่น้องแล้วก็งานเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่ก็ มีหยังหลายๆในชีวิตเข้ามาก็เพราะบอสนั่นล่ะครับก็เพราะบอสเพราะ
ค่ะ
มีอย่างแน่
บอสก็มีเรือน มีรถ แล้วก็ มีเมียที่ดีมีลูกที่ดีมี
เมีย
บุ
คนรอบข้างที่ดี
หน่อยไม่ไปเมียหน่อยไม่ไป
้ย
เมียหน่อยแหละ
โอ้ยอย่าบ่ต้องเอาเมียมาดอกเมียน้อยเมียนี่ <laughs> ผู้เดียวนี่ก็พอ ก็ขอบคุณครับขอบคุณบิ๊กไอ้บอสบิ๊กแล้วก็บอสแพรวนะครับเนาะเพราะว่า
ยังวะ เราตื่นเต้นแล้วบอก
ว่ามันมีความสุขมีความสุขแล้ว
เออ
งานซุมื้อนี่ก็เราก็เฮ็ดสู้ไปกับบอสนี่ล่ะ แล้วก็
อืม
เฮ็ดหยังก็ บ่จ่มบ่หยังเพราะว่าหน้าที่เราก็รับผิดชอบเพราะว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดหลายกว่าเราอีกงานหนักหลายกว่าเราอีกไอ้ส่ำนี้อย่าสิว่าหนักเถาะเพียงแค่ว่าอายุหลายแค่นั้นล่ะ
อืม
<laughs> แต่ว่าก็ เรื่องความรับผิดชอบเรื่องสู้ก็เอาให้เพิ่นเพิ่นไปแล่นงานข้างนอกก็เราก็รับผิดชอบให้เพิ่นได้สบายใจบ่ต้องแบบว่ากังวลเพราะว่าเพิ่นไปข้างนอกบ่ได้ให้เพิ่นคิดว่าโอ้เป็นจั่งใดน้อโกดังน้อสินค้าเป็นจั่งใดน้อนะก็เราก็รับผิดชอบหน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็ต่อต่อไปเพิ่นไว้ใจเนาะ
ไป คนต่อไป
อ่า สวัสดีค่ะแอดมินเพนค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณบอสบิ๊กกับบอสแพ้วนะคะที่ให้มาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้นะคะรวมแล้วก็จะเข้าปีที่4แล้วนะคะ ก็ ดีใจค่ะที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ใกล้บ้านนะคะบอสบิ๊กเพิ่นก็ดีบอสแพ้วเพิ่นก็ดีก็คือมีของขวัญมีโบนัสให้ทุกๆปีนะคะถือว่าทำงานที่นี่ รู้สึก
ที่นี้
<laughs> รู้สึกอบอุ่นค่ะก็
เบาเราไปเลย เออเบาเราไปเลย
คือจัง เป็นพี่เป็นน้องกันคือบ่ได้เป็นแบบว่า หัวหน้าเป็นแบ่งโซนสันอิหยังซี้นะแบบเราอยู่กินกันด้วยกันแบบเป็นครอบครัวแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้การแบบวางตัวแบบอิหยังล่ะเป็นครอบครัวนำกันจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
มันอยู่ด้วยกันได้นานอะไรอย่างงี้
เออเป็น
แล้วก็เพิ่นก็ให้ความมั่นใจเราเนาะสำหรับงานโกดัง เพิ่นก็ออกไปลำตลอดทั้งเดือนบอสไม่เคยแวะเข้ามาโกดังเลยก็มีแอดมินที่ยังอยู่แล้วก็ดูแลทุกอย่าง
บ่บาป
บ่บาป
ตลอดทั้งเดือนไม่เคยเข้ามาคนนั้น
คือแบบบอสก็ให้ความไว้วางใจให้กับแอดมินนะเฮาก็แบบรักษาความ
กำลังสิดี กำลังสิดีแหละ
ก็อีซึม
ที่แบบ บอสวางใจเฮาจั่งซี้เฮาก็ต้องเฮ็ด ให้เพิ่นได้แบบมั่นใจไว้วางใจเฮาได้จั่งซี้นะเฮาก็ นั่นล่ะดูแลงานทุกอย่างนะคะให้ดีที่สุด
ค่ะ
ผิดพลาดยังไงก็คือเฮาก็คุยกันตลอดมีปัญหาอิหยังเฮาก็เพิ่นก็เอิ้นมาคุยมาเคลียร์กันแบบคือไม่ปล่อยให้นานอะไรอย่างเงี้ยเฮาก็แก้ไขตรงที่บกพร่องนะคะ สำหรับ ตัวแอดมินเพนเองนะคะก็จะทำงานที่นี่ให้ดีที่สุดนะคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ
ไข่แมทไข่แมทแบบเบิ่งไข่แมทแบบเบิ่งไข่แมทเบิ่งไข่แมท
ค่ะ
อยู่เปล่าแอด
แอดมินติ๊ก
พี่ไข่แมทไข่แมท
มินติ๊กไม่ก็
เอา
ตีตี
พี่ไทยสวย
แอดมินติ๊กนี่
เจ๊แอดมินติ๊ก
สวัสดีค่
มาสุดท้าย
คือใคร
ะแอดมินติ๊กนะคะแอดมินติ๊กก็ทำงานอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มา3
มาสุดท้าย เป็นไทย
ปีแล้วนะคะจะเข้าปีที่4เริ่มต้นปีที่4แล้วนะคะ
หมู่ที่มาเฮ็ดงานนำเพิ่นออกไปเบิดแล้วค่ะ
ฮะ ไม่น้องๆที่มาทำงานร่วมก็ ออกไปเลย
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ว่ารุ่นพี่โหดหรอ
อยู่ไม่ได้
รุ่นพี่โหด
เอา
อ๋อ
โหดอีก
บอกเล่น
บ่เล่นเด้อพี่น้อง
นะคะก็ขอบคุณบอสบิ๊กแล้วก็บอสแพรนะคะที่ให้โอกาสแอดมินติ๊กได้มาทำงานอยู่ตรงนี้นะคะบอกอีสานเลยว่า
เออเพิ่นก็บอกให้อีสานเด้อล่ะ
จะบอก
ตื้นตันใจ
เนาะแบบว่าเฮากะแบบดีใจเนาะแบบว่าเฮาได้มาอยู่บ้านเฮ็ดงานอยู่บ้านกับครอบครัวแบบว่าก็แบบ
บอกเพื่อนว่ามองเห็นงานไกลบางเท่าไหร่จะมี
ประมาณ
หาแล้วมือกันยังมัน
ยังไม่ถึงโอ้ยบ่
800 เมตร
ๆเฮ้ย
ถึง
บางวันก็เดินมา
300 เมตร
300 เมตร
บางมื้อก็เดินมา
300เมตร
300 เมตร
อีหลีบางมื้อก็เดินมาก็ได้
อืม อืม ค่ะ
ก็ดีใจที่แบบว่าเพิ่นให้โอกาสตั้งแต่มื้อแรกเลยแบบว่า มาอั่นขอเฮ็ดงานเนาะตอนนั้นเป็นโควิดเนาะก็มาขอเฮ็ดงานนำเพิ่นตั้งแต่มื้อแรกนะเพิ่นก็รับก็แบบดีใจแบบว่าใฝ่ฝันแบบว่าเป็น
ค่ะ อืม
FC เพิ่นในที่แรกก็เลยแบบว่า
ค่ะ
ได้มาเฮ็ดงานเพิ่นก็แบบปลื้มใจก็ดีใจแบบว่าได้มาเฮ็ดงานในจุดนี้ก็เป็นบ้านของเจ้าของจั่งซี้นะก็ดีใจแรงนะก็
อื ม ค่ะ
อือฮึ
ขอบคุณบอสทั้งสองจริงๆที่แบบว่ามีทุกอย่างทุกวันนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็เป็นแอดมินติ๊กมานี้3 ปีแล้วนะคะ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะเป็นเมียฝรั่ง
สาธุ
เป็นตามีบ่ล่ะ
สาธุ
คือเศร้าเว้าโอโชเฮลโลแหละเด้
ฮะ
คุยแต่บาวไทยแต่บัดนี้
บ่บ่าวไทยกับพ่อนามีจ้ะบ่พ่อ
เรารุ่นน้อง
บาวรุ่นน้อง
นามี ตอนนี้พ่อนามีแฟน
ฝรั่งที่ดูอยู่นะคะติดต่อได้นะคะ
อุ้ย
กับเขาบอกฟังให้บรู้เรื่องไง
โอ้
แอดมินติ๊กก็บอกจำเนี่ยแอดมินติ๊กบอกบ่ค่อย
ยังก็ โทรโฟน
ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็ในนามบอบบี้บอบแพลก็ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับพี่บ่าวพี่เพนพี่ติ๊กที่ทำงานด้วยกันมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
แบบไม่ได้ตั้งใจ
บาทหนึ่ง10 บาทกับบ่เคยเฮียบ่เคยหายของชิ้นหนึ่งกับบ่เคยหายพี่น้องก็คือว่าทำงานด้วยกันแบบซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอดก็ขอขอบคุณตลอดทั้งปีทั้งเดือนบางทีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำงานแบบดึกดื่นสินะก็ทำเลยพี่น้องไม่ใช่ว่าทำงานเฉพาะเวลาคือหนึ่งล่ะเพื่อนบ่ได้มองแค่ว่ามาเฮ็ดงานแบบทำงานเสร็จแล้วกูไปสินะคือเอาใจใส่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเอาใจอยู่ในเข้าไปในงานเหมือนเป็นบ้านตัวเองอีกหลังนึงเวลาอะไรก็ พยายามมาของอย่างกับรักษาคือทุกอย่างก็รักษาเหมือนของทีมทุกอย่างเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ที่ทำงานด้วยกันมาตลอดเนาะแล้วก็เวลามีปัญหาอะไรก็ประชุมกันตลอดคุยกันตลอดทุกอย่าง รุ่นไหนผ่านมาโกกีอย่าร้องไห้ รุ่นไหน โกกีอย่าร้องไห้ รุ่นไหนผ่าน
บอกโกกีว่าสันระเบิงเจเพชรเราหายแล้ว
รุ่นไหนผ่านไปผ่านมาก็ ยังเซตนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเซตนี้ก็ไม่เป็นไรคือรุ่นเด็กเจนใหม่ๆขึ้นมาอยู่ก็ไม่มีความอดทนก็มีแต่นี่แหละรุ่นพี่ๆนี่แหละก็อันนี้ก็เป็น
จริง
รุ่นนี้พายุพัดก็ไม่ปลิว
รุ่นนี้เป็นอันนี้เป็นเพื่อนของแพรวพราวเป็นเพื่อนอายุพัดก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ
ซึนามิก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
สึนามิมาก็ไม่ปลิวไปไหนนะคะก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่ปิวใช่ไหม นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกนอกจากคำขอบคุณแล้วก็อยู่ด้วยกันดูแลกันรักกันมีหยังกับซอยเหลือกันพี่น้องเพราะว่าซ้ำเป็นครอบครัวด้วยกันแล้ว3 ปีแล้วมันบอ
เมนจ้ะ
ตั้งแต่ในตาเกิดไปตอนนั้น
นาริตากำลังนั่ง
เกิดแล้วเนาะ กำลังนั่ง
หัดนั่งจ้ะ
ในตาเกิดใหม่ๆ
อืม
หรือบ้านเกิด
นาริตา
มาอยู่ว่าท่านได้เกิดครับ
บ้านเกิดดิ
แต่นาฬิกา
มาอยู่ว่าท่านได้เกิด
บ่ข่อยแหม
ว่าในเกิดอ๋อ
ครับว่าท่านได้
ข่อยแหม
เจเพชร
เกิดครับ
เพราะว่าตอนนั้นไม่เทียบเสียใหม่ๆเนาะ
แม่นครับว่าท่านได้เกิดครับ
ยังแพ็คหอยหมายังหอนอยู่
แต่ว่าแอดมินจริงมารุ่น
ยังท้องยังดูแลบอดแพ้วอยู่
เจเพชรมาก่อนปีหนึ่ง
อืม
แอดมินจริงมารุ่น
หมายังหอนอยู่
อืม
จำได้อยู่ว่าแพ็คของมันหมื่นเนาะเนาะเอา
แม่นครับ
แม่นครับ
อันนี้ก็เป็นโบนัสสำหรับกินปีใหม่ย้อนหลังนะครับวันนั้นก็เลี้ยงเบียร์ไปแล้ว
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
วันนั้นก็
เลี้ยงอาหารไปแล้ว
เออ
เลี้ยง
อันนี้ก็เป็น
ขอบคุณบอสมากๆค่ะ
ครับผม มีทุกเทศกาลพี่น้อง
อืม
ว่าไม่เฉพาะปีใหม่ดอกมีทุกเทศกาลนั่นนี่นู่นกินกันตลอด
แม่น
มีทุกวันสำคัญ
ครับ
ครับ
บอสก็จะให้ตลอด
วันสำคัญอาจจะบ่ได้
เปิดเบิ้งแน่เปิดเบิ้งแน่ขนม
โพสต์หยังเดียว
นะ
ฮะ
นมเนยน่ะเปิดเบิ้งแน่ซองซองบางคนเจ้าของแน่ ซองหลักกันแอปนับนะ
เขาบอกว่า
เจ้าอย่าไป
ฮะ
ไอ้จัก
ส่อง
เอานับเลยวะ
รอยได้พ่อ
ของเจ้า
แอดมินทีมนี้ดูแลลูกค้าดีมาก
หา ปีนี้ได้พ่อหาลอยบ่
นับเลยวะดิ
นับในใจ
ฮะ
นับในใจ
แอดมินทีมนี้ดูแลลูกค้าดีมาก
เดี๋ยวมันจะพื้นกันมันที มันออกซื้อมันจะพื้นกันมันมีปัญหา เพราะว่าเราให้ตามความขยันของใครของมัน
นี่ข่อย บ่คือเขาเด้อ
นับแล้วโอเค
ทางนี้เอาทางนี้คือเก็บของเสือเรียกแหละ
แล้วเก็บไป เบามานับเลยเบามานับเลยเบาเก็บก่อนเดี๋ยวเมียสิเห็น
เอ้ยไอ้เหี้ยเดียวกัน
บอเด เราผัวกับเมียก็คือเบิ่งคนละฟัง
เอาบ้านนี้ได้เปรียบได้บ้านนี้สองคนเนาะได้เปรียบบ้านนี้
ฮะ
ไม่เกี่ยว
เบิ่งบ่เบิ่งน้ำกันเด้
ไม่เกี่ยวคนละคนเนาะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่บ้าน ขอบคุณครับบ้านนี้แบบว่า แอดมิน ถ้ากันเช็ดน้ำตาเฮ็ดหยัง
ขอบคุณบอสนะคะแบบว่า เล็กๆน้อยๆก็ กายตลอด
ก็เป็นการคิดถึงกัน
ใช่ บอส support ตลอดนะคะ
เป็นการคิดถึงการดูแลกันเพราะว่า ถึงแม้จะวุ่นวายขนาดไหนก็ยังคิดถึงคืนน้ำอยู่พี่น้องแต่เขาก็เปิดกล้องมือซื้อมือละเขาแม่ข่อยบ้านมากเขาก็เบิ่งกล้องเป็นกำลังใจผ่านกล้องวงจรอะไร ทั้งเพราะว่าทุกมือมันทันสมัยแล้วพี่น้องทันสมัยแล้วก็ไม่ได้แบบว่าต้องโทษมาหน้าไม่อย่างเพราะเขาเบิ่งก่อนแล้วอีกอย่างเขาทำงานเป็นระบบแล้วงานมันไหลลื่นของมันตามอัตโนมัติแล้วก็คือไม่ต้องคิดอย่างหลาย
ได้
ถึงบ่ต้องเข้ามาเพิ่นก็ขายได้เพิ่นก็ลงคลิป
เอา เบมเอา
เออ
แม่น
ซูมือนี่ไม่ได้เข้าโกดังแต่ว่ายอดขายเดือนหนึ่งบอกได้หลายล้าน
แม่นค่ะ
ไม่ได้ว่าเล่นพี่น้องไม่ได้ปล่อยไม่ได้โกดังไม่ได้เจ๊งนะจ๊ะไม่ได้ปล่อยโกดังเก่าเจ๊งนะมีคนอยู่ทุกวันแล้วทำงานทุกวันแพ็คทุกวัน
ทำทุกวันค่ะ
ออเดอร์เข้าทุกวันบางวันก็ไม่พอใช่ไหม บอสจะใส่ออสต็อกตีหันใส่ไปโดดแล้วนั่น มีทีหนึ่งใส่เหลือใส่เลยไปหลายของไม่ทรง
ได้ให้เอาค่ะของบ่มีส่ง
ของไม่ทรงช่องถืออันปีตะกาชั่วข้าวมันบอ
แม่นค่ะ
โอเค
โอ้ยพี่ใหม่บอกว่ามีพร้อมเพย์ข่อยบอส
พี่ใหม่เดี๋ยวก็มีเหมือนกันเดี๋ยวก็มาย้อนหลังก็ให้ย้อนหลังเหมือนกันพี่ใหม่พี่เน็ตเนาะก็ให้เหมือนกันย้อนหลังอันนี้คือพูดถึงโซนของโกดังก่อนบอกถึงโซนโกดังก่อนเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมีหลายโซนมีโซนของวงก็เป็นต่างหาก
ค่ะ
ส่วนวงทีมงานก็ต่างหากอันนี้เป็นของโกดังก็ต่างหากนะครับผมเดี๋ยววันที่จับฉลากอัน
ปีใหม่เหรอ
ของทีมงานสมัยเรียนก็จะให้จับแยกเพราะว่าไม่ต้องไปแข่งกับเขาไงมันค่อยรางวัลไม่ต้องแบบว่าค้าเยอะใช่ไหมล่ะ
อื
iPhone กี่เครื่องก็ว่ากันไปหรือว่าทองคำหนักเท่าไหร่
ม ตายแอดมินแอดมิน
จะไปเลือกรางวัลเยอะนะหัวหน้า
มือข่อย
แอดมินจะเป็นลมแล้วนะ
ไม่ต้องไปแข่งกับวงภาพคนมันเยอะแล้วอย่างนั้นให้เราแยก unit เลย
อ๋อ ได้
จับเฉพาะกลุ่มแอดมินก็แอดมินกลุ่มคาเฟ่ก็คาเฟ่ไปแล้วแต่
อืม อืม อืม
คือหลายแต่ควบ
สองคนเลยค่ะ
อันนี้ควบอะไรตำแหน่งบ่นี่
อันนี้ซองตำแหน่งได้มานี่
มารวม
มี
อันโกดังจับกันมาจับโกดัง
เอามารวมกันโลด เอามารวมกันโลดสองคน
คาเฟ่ไปจับแอดมินตีก็จะไปจับคาเฟ่ได้บัด
โอ้
ได้อยู่บ่
คาเฟ่มีจะคน
สองคน
คาเฟ่มีสอง
พาไปแล้วครับการโบนัสพี่น้องพาที่เรากลับมาแคบหมูโอเคบอ
เออ
โอเคค่ะ
แคบหมูโอเคบอโอเคครับขอบคุณมากครับผมมากแล้วก็
อ๋อไปคุณลูกไปยังลูก
อะไร
อย่า
มันปีใหม่แล้วแบบเรียวๆไม่ต้องดึงหรอกถือเอาดีกว่าแบบเรียวๆสนุกสนุก
เออเอามา
พี่บ่าววันนี้เราขออนุญาตจับโกโก้
บินรางวัลก่อนเดี๋ยวเลย
วันนี้มีหลายตัวนะเอาเดี๋ยวไปถอยไปเรียวๆ